เรื่องเล่า เคล้าตำนาน เปิดเผย ความจริง สมิงทอง ใส ขณะที่คาถาพันธนาการของพานวุฒิกำลังเรืองแสงโอบรัดผู้ควบคุมอยู่นั้น จู่ๆเสียงหัวเราะต่ำๆดังแว่วจากเงาป่า ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าผู้ควบคุมต้องสกปรกมือเองหรือ ที่กุดโง้ยใหญ่ข้าส่งคนไปแล้ว พรานฤทธิ์ชะงัก หัวใจเต้นแรง เขาเหมือนล่วงรู้บางสิ่งก่อนเอ่ยเสียงขุ่น ทองใส มึงจริง ๆ ใช่ไหม เสียงนั้นหัวเราะดังก้องยิ่งขึ้น เงามืดค่อยๆ ก่อตัวเป็นร่างใหญ่โต ครึ่งคนครึ่งเสือ ขนดำแซมทอง ดวงตาแดงก่ำด้วยไฟโลภและอาคมดำ ใช่แล้ว กูคือทองใส เมื่อก่อนเป็นแค่พรานดงหลวงตัวเล็กๆ แต่กูเรียนรู้คาถาเถื่อนจากหมอผีชายแดน วันนี้กูคือสมิงสมบูรณ์ ผู้ควบคุมให้โอกาสกู และกูจะเอาเลือดชาวกุดงงใหญ่บูชายัน พรานทองใบสะบดลั่น อ้ายทองใส มึงขายวิญญาณให้ผี พรานสุนตวัดสายตาคม ผู้ควบคุมแค่ใช้มึงเป็นหมาก แต่เลือดที่จะนองแผ่นดิน กูกับพวกจะหยุดเอง ร่างสมิงทองใสพุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว ดวงตาแดงลุกวาบ ฟันแหลมยาว เสียงคำรามดังก้องไปทั่วป่า